สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับตั้มมี่ BT Channel คือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้จ้า ตั้มจะพาสู่ผู้สู่คน สู่ผู้สู่คนมากินอันลาบเป็ดจ้าพี่น้อง เอ้ย เว้าผิดค่ะ หิวข้าวหลายตาลายไปแล้ว ลาบเป็ดจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ลาบเป็ดคนลือค่ะ ซื้อมาคือเก่าจ้า มื้อนี้กับผักเครื่องเคียงกะ มีใบอันหยังก็น้อนี่น้อ ขึ้นมาใบหยังเนาะฮะ ใบบักกอกบ่ หรือใบหยังนี่ล่ะ บักแตงค่ะ ผักเครื่องเคียง อู้ วันนี้จะพิเศษด้วยจ้า ต้มเป็ดจ้า อู้ ฮ้อนแฮง อู้ แซ่บๆ เลยจ้ามื้อนี้จ้า ก่อนจะไปกินนะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าผู้ใดกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อ ไผเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ตั้มนำเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังเด้อค่ะ มาเด้อจ้า มากินนำกันเลยจ้า ขอซดคำแรกไปเลยจ้ะ คำแรก ดูค่ะ มันถืกคิงข่อยใช่ปะ ข้าวเหนียว เนี่ยลองข้อมัน ป๊าด ต้มเป็ดคือแซ่บอะ น้ำซุปมันโคตรหอมเลยแม่พี่น้อง ถืกคิงคักเด้อ หนังกรอบๆ อ่ะ บักกอกนะนี่ สดชื่น ชื่นใจ กินอยากพอดีจ้ะพี่น้อง ลาบเป็ดก็น่าจิ ผักข้อยก็น้อยหน่อยได้มื้อเนี่ย ทั้งซดน้ำลาบ ทั้งซดน้ำต้ม เป็ดก็เปื่อยๆ หนังเป็ด ข้าวเที่ยงข้าวแลงรวมกัน แซ่บ ซดคำใหญ่มึงดู เป็ดเพิ่นก็เปื่อยไป เปื่อยเด้ คือมันติดกระดูกนะ เป็นคนมักแทะกระดูกไหมพี่น้อง ของมัก พวกลาบพวกต้มนี่มักคัก โอ้ย มาสุดมาถืกใจข้อยแท้วะ ต้มเป็ดใส่บักแฟงนำ โอ้ย ฮ้อน <laughs> เจริญอาหาร แซ่บ อยู่ในเนี่ย ถ้าแม่นอันลาบเป็ดแต่ก่อนเนาะ แถวบ้านนะ พ่อเพิ่นสิ พวกเทศกาลเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง สิมีอันเฮ็ดสีข้าวแล้ว กินลาบเป็ดต้มเป็ด ทอดปากเป็ดเนาะ แบบว่าแก่ข้าวซี้นะ ถ้าแม่นบ้านหนูตะกี้นะ ใบอัน เขาคือเล่า เอาใบอันบักมี่เนาะ ทอดกรอบๆ มากินกับลาบเป็ด สมัยซุมื้อนี้มันหายากเด้ บ่ค่อยได้กินโดนแล้วนะ ใบอันนี้ มันบักกอกบ่ กินกับลาบเป็ดแซ่บเลย ผักแพวหนึ่งเข้ากับลาบเป็ดเนาะ หอมหินๆ นะ สมัยเป็นเด็กน้อย ซุมื้อนี้มันคือสิบ่มีแล้วแหละ ข้าวขึ้นเล้า มีแต่จ้างรถเกี่ยวเนาะ โทรหาพ่อ พ่อก็บอกว่า กำลังข้าวขึ้นเล้า ใส่รถเกี่ยว จักหมานบ่หมาน บ่ค่อยได้ยินเสียงลาวเว้านะ เดี๋ยวโทรให้ใหม่อยู่
ใกล้กระเป๋าแล้ว
แซ่บ
หนึ่งที่นะซ้ายมือ
โอ้ย โล่งคอเลยจ้ะพี่น้อง ถืกใจครับ เอาอีกก่อน ซุมื้อนี้เป็นผู้หญิงแบบ ตัวเล็กกินน้อยนะ แต่ก็กิน <laughs> กินหยังแบบ กินได้หลาย กินแต่ก่อนกินได้หลายเด้ ตอนนี้กินได้บ่หลายนะพี่น้อง นี่ <coughs> หมดลดหุ่นนำนะ มีคนถามว่า ตั้มกินซุมื้อ กินแบบ กินข้าวหลาย กินหยังหลายจั่งซี้เนาะ เฮ็ดจั่งใด มีวิธีดูแลเจ้าของใดนะ แต่ก่อนน้ำหนัก 59 เมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้ว 59 ตอนนี้เหลืออยู่ 51 นะคะ ลดมาประมาณ 8 กิโลนะ 8 กิโลค่ะ เคล็ดลับก็คือตั้มสิกินกาแฟดำเนาะ กาแฟดำยามมื้อเช้านี่ชงฮ้อนๆ เลย กาแฟดำวันละแก้วเท่านั้น แล้วเราก็กินข้าวได้ปกติ แต่ว่ากาแฟดำมันสิไปซ่อยเรื่องลดคอเลสเตอรอล พวกไขมันในเลือดจั่งซี้เนาะ อันนี้ก็คือไปศึกษามาอีกเทื่อหนึ่งนะ แต่ว่าถามว่ามันเห็นผลบ่ เห็นผลเนี่ย เห็นผล อันนี้ตั้มก็กินปกติ บ่ได้ว่างดมื้อนั้นมื้อนี้ แต่สมมุติว่าตั้มอยากกินมื้อดึก ลุกขึ้นมา 5-6 ทุ่มตั้มก็ยังกิน ถ่ายคลิปกลางคืน คือกันแบบว่าบางมื้อก็แบบว่า 5-6 ทุ่ม ตั้มก็ถ่ายคลิป ตั้มก็กินจั่งซี้เนาะ บ่ได้มีแบบว่า บ่มีแบบว่าเฮาสิแบบ งดมื้อดึกงดนั่นงดนี่จั่งซี้แรกๆอาจจะเคร่งอาจจะแบบงดแหน่จักแรกๆอะเนาะแต่ตอนนี้บ่ได้งดตั้มก็กินปกติแต่น้ำหนักตั้มก็คงที่ค่ะ ก็คือถ้าเราไม่ได้พึ่งยาพวกลดน้ำหนัก เพราะว่ามันจะไปพวกกล่อมประสาทเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แนะนำแบบวิธีธรรมชาตินะคะก็กินเลย กินแล้วก็กินผักหลายๆ กินผักหลายมันสิช่วยเรื่องระบบการขับถ่ายค่ะ เอาเป็นว่าจ้ามื้อนี้ตั้มกินข้าวอิ่มแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังเด้อ มานั่งฟังตั้มฝอย ตั้มกินแล้วล่ะจ้าพี่น้องมื้อนี้ มีต้มเป็ดแล้วก็ลาบเป็ดจ้า ถ้าผู้ใดมักกะไลค์ถืกใจกะแชร์ให้นำแหน่เด้อ คลิปนี้เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ค่ะ คลิปนี้ตั้มขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ